ครับมาอีกประเด็นหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็มีสีสันอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมครับ กรณีของคุณสุพรอัฏฐาวงศ์นะครับที่เราเรียกรู้จักคุ้นเคยกัน ชื่อ ฉายาว่าแรมโบ้อีสานนะครับคุณสุพรอัฏฐาวงศ์ เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเปลี่ยนชื่อครับ <laughs> หลายท่านอาจจะคงจะได้ยินข่าวแล้วนะครับเปลี่ยนชื่อเป็นเสกสกล อัฏฐาวงศ์นะครับ วันที่เปลี่ยนชื่ออย่างเป็นทางการเป็นวันแรกวันนี้มาทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลก็ได้ ให้นายกรัฐมนตรีติดบัตรให้ใหม่ เป็นบัตรประจำตัวครับ ดรเสกสรร โทษทีฮะดรเสกสกล อัฏฐาวงศ์ นะครับก็เป็นสีสันให้กับ นักข่าวสื่อมวลชนที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับเพราะว่าวันนี้ข่าวทำเนียบค่อนข้างจะเงียบเหงานิดหนึ่ง เพราะว่าทุกคนก็รอฟังมติของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ไม่ได้นะครับวันนี้ก็ เรียกรอยยิ้มให้กับบรรดาสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาล ดรเสกสกล จบด็อกเตอร์ทางด้าน ยุทธศาสตร์ นะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร นะครับ ปริญญาเอกสาขายุทธศาสตร์การพัฒนาคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ประวัติเริ่มต้นก็เป็นผู้ช่วยสสพลอากาศเอกสิทธิ์เศวตศิลาครับ อดีต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสมัยพรรคกิจสังคมนั่นนะ นะครับแล้วก็อยู่เรื่อยมาจนกระทั่งนี้แหละครับมาเป็นเสกสกล คนปัจจุบันนะครับก็เป็นสีสันให้คุณผู้ชมได้ ได้ติดตามกันนะครับ